เดี๋ยวเราก็รู้กัน เข้า cutscene เลยไหม summon ได้ครับ ก็ยังไม่เข้า cutscene เข้าแล้วครับ <coughs> มา <coughs> นั่งหลังตรงแป๊บ อุ้ย เลียเท้า เท้าท่านช่างอร่อยเหลือเกิน เท้าข้าน่ะเหรออร่อย ใช่เท้าท่านอร่อยมาก อร่อย อร่อย แสงส่องสว่างลงมา เงยหน้า เราน่าใส่ชุดนักเรียนไปนี่ด้วยเนาะ ใน cutscene เสียดายจัง
Hush, little Calva.
เจ้าตัวน้อยเอ๋ย
I'll soon birth thee anew,
ข้าต้องให้กำเนิด
a sweeting
เด็กดีเป็นแน่
fresh and pure.
ช่างบริสุทธิ์และสดสดอะไร fresh fresh จะแปลให้มันสวยๆยังไงดีอะ มา กองทัพอมนุษย์ ตะโกนกรีดร้องคำราม เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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 ทำไมตานี้เริ่มดู ดูเริ่มแปลกๆหนึ่งขอเพิ่มเลือดก่อน ตัวต่อไปตัวไหน อยู่ไหน อยู่โน่น ฝั่งโน้น ลงยัง ลงแล้วครับ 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 มา reset กัน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ดื่ม ดื่ม เฮ้ย เกมค้างวะนี่ โอเค เอ้า ได้เฉยเลย มาครับ
Ah,
อ่า
my beloved.
บุตรที่รักของข้า
Have no fear.
อย่ากลัว ไปเลย
I will hold thee.
ข้าจะโอบกอดเจ้าไว้เอง
Ye will be countless born
ลูกจะได้เกิดใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดไป
forever and ever.
อูสวยเหลือเกิน แต่เสียดายฮะ เราน่าใส่ชุดนักเรียน
Upon my name as Ranni the Witch.
ข้าขอประกาศในนามแม่มดแรนนี่
Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
เจ้าจะ ไม่มีวันทำนิทรา โคนของมารดาข้าแปดเปื้อน
Foul trespasser.
เจ้าคนบาปหนา
Send word
จงเล่าขานสืบต่อไป
far and wide.
โอ้พลังแลนนี่
Of the last queen of Caria,
ถึงจันเพนเรนาล่า
Rennala of the Full Moon.
ราชินีองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์คาเรีย โอ้ยสวยโว้ย
And the majesty of the night she conjureth.
และวีรกรรมอันแสนสง่างามยามค่ำคืนของนาง โอ้โห หูเป็นหูอ่ะ โคตรสวย มา โอ้ย shit อืม ไม่คุ้ม เหมือนสู้กับไอเนี่ย เหมือนเราสู้กับไอไอแมงมุมในบลัดบอร์นอะ
Oh, little Ran,
ชนะ ชนะแล้ว
my dear daughter,
ชนะได้ไงวะ
leave thy night
ผมยังผมยังสนใจ
to him.
สนใจแชทอยู่เลยเนี่ย ความทรงจำแห่งราชินีจันเพนครับผม แล้วก็มหารูนแห่งสัมภวีเสสัมภเวสีฮะ